จุดเอก่อน ไทยแนวนอนตี ลง YouTube อ่ะ
เดี๋ยวให้ก่อน งั้นพี่น้องครับเบิ่งบั้งไฟเด้อมื้อนี้ มี
เสียงเอไหม
เมียเสียงเอียบอ่ะ
ฮะ ขอบคุณนี่เสียงเอ
ไฟใจเย็นพูด มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
ใจเย็น เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ ไอ้ยันคนยันคน อ้าวบังสองครับบังสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บังเมื่อกี้ร่องครับ
เอาเลยเลยเลย
โอ้บ่มัดติ
บอลีว่าสิ
โอ้ย ลีลาเลยจุด
โอ้มันสิบ่ขึ้น เดี๋ยว
เฮ็ดเองครับตอกมือครับ
ยัดก่อน โอ้ย
ลีลาอีกอ่ะลีลา
ว่าหน่อยบ่ของอย่างนี้เนาะ
ครับมันขึ้นไปร้อนบ่ของดอก พอแล้วพอแล้ว ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
ฝั่งที่สองครับผม อีดตรงนั้นเขาไว้เถอะ
ปวดเหงา
โอ้
โอ้คือบักดีว่ะ ของแท้ว่ะ
ไปทางเก่าเหรอหัวคนเนาะ ไอ้เหี้ย
แท้ของแท้ของแท้ ไฮสโลเนี่ยวะ
บังสามครับบังสาม
ไฮสโลแม่ไอ้
โอ้เขาแห้งเหรอวะ
ไปทาง
ไปทางเก่าอีกแล้ว
โอ้ยใหญ่หามาทางไหนกับทางเก่า
นี่ทั้งนี้ทั้งเขาอะไร
มา บางซีครับบางซี หางเทียนครับบางเนี่ย
ที่ดีบ้างนี่
ครับ มาที่ซีบังนี่
ตอกเองกับมือครับตอกเองกับมือ
ที่ดี
ครับ
เขาเที่ยว
โอ้
บอกแล้วว่าทีนี้
สวยรอดีแค่ตั้งจริงๆแค่เลย
แม่นป้าหนักหัว หนักหัว
บังที่หาครับบังที่หา
ขอทีมงาน โชคดีโชคดีโชคหมาน นับ3 2 1ไป
โอ้
บางนี่
ออกเรือบางไงที่บางนี่
เขาฉันว่ากูไม่ได้เฮ็ดหลายรอบได้ยัง
ขอให้ทีมงานจงโชคดีโชคดีโชคหมาน ขึ้นสูงสูงลงซาซาได้เวลาหลายๆ3
เดี๋ยวไอ้คนเดินลูกเอ้ย
2 1 ไป
เขาคือปัจจุบันเขาขึ้น
โอ้
ดาบ
โอ้โห
โอ้ ลงสาเนี่ยลงสาเนี่ย โอ้นอนลงดีวะ
ลงเราลงเราลงเรา
นอนลงดีวะ
ลงลงเรา
นี่กลัวทันท่านดี
เบงทีลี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 
มาชาติมา
ปัง
เอาไทยไหมเช่น ผู้ไทย
ให้ไปตั้งสี่ผมจีเลย
เออไทยตอนแจ้งพี่เนาะ
ลีลาครับ
ไทยตอนอีนี่พี่แล้ว
เอาบางที่สองสำหรับ ซอยกินเจียงซีโลโกกูครับ
เออซอยกินเกี้ยง
กำลังเอฐานเอหานครับ ยังแต่สั้นไล่ครับบ่ทันได้มาถูหาง
เพี่ยไม่ล็อกไว้น้ำ หันเนียนๆนะ
จำเองจูดเองครับ
ไปครับพี่น้องครับมือเลยไปเจอครับผม
จุดจุด
คุณเนี่ยแต่ว่า
วีขึ้น เขาบอกเร็วอ่ะ
โอ้โห
หางพอดี อันนั้นแหละเป็นน้ำมันนั่นแหละ
เป็นน้ำสาง
บัวเป็นน้ำหาง
หางพอดี